ห้างดังติดต่อครอบครัวเบนซ์พรชิตาแล้ว พร้อมชี้แจงกรณีแม่เบนซ์ตกบันไดเลื่อน จากการแชร์อุทาหรณ์ของเบนซ์พรชิตา ในกรณีคุณแม่เกิดอุบัติเหตุรถเข็นในห้างดังลากลงทางเลื่อน เมื่อสองเดือนที่แล้ว และทำให้คุณแม่ของเบนซ์ศีรษะและหน้ากระแทกจนได้รับบาดเจ็บ เย็บไปถึงสี่เข็มด้วยกัน และทางห้างสรรพสินค้าที่เคยบอกว่าจะให้การดูแล แต่เวลาผ่านมาสักพักใหญ่ ห้างดังก็ยังเงียบอยู่ ล่าสุดค่ะ มิกสามีของสาวเบนซ์ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าว ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ว่า ในตอนนี้ทางห้างสรรพสินค้าได้โทรติดต่อมาแล้ว หลังที่มีข่าวออกไป โดยทางคนติดต่อแจ้งมาว่า น่าจะเกิดจากความผิดพลาดที่ตัวบุคคล เลยทำให้เรื่องความรับผิดชอบมันล่าช้า และทางห้างก็จะชดใช้ค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด มิกยังได้บอกต่อว่า แต่ก่อนหน้านี้สิ่งที่เราติดใจก็คือ การดูแลที่ทางห้างเคยบอกไว้ในวันที่คุณแม่เบนซ์ประสบอุบัติเหตุว่าจะรับผิดชอบและดูแล แต่ผ่านมานานเกือบสองเดือนครึ่งแค่นั้นเอง และที่สำคัญอุบัติเหตุในครั้งนี้ มันทำให้คุณแม่ของเบนซ์เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ ทั้งสภาพร่างกายที่เดินไม่สะดวกเหมือนเดิม ยังคงต้องทำกายภาพบำบัดต่อ ซึ่งคุณหมอก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจะต้องทำกายภาพไปอีกนานแค่ไหน ส่วนแผลต่างๆ ตอนนี้แผลก็หายดีแล้ว แต่ที่น่าเป็นห่วงมากก็คือสภาพจิตใจ เพราะคุณแม่ของเบนซ์นั้นเครียดมาก เพราะกังวลว่าจะกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้ ถึงขนาดที่เคยพูดกับหลานว่ายายอาจจะอยู่ได้ไม่นานแล้วนะลูก เรียกว่าต้องพึ่งหมอจิตแพทย์เลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ